สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Best Channel นะครับผม แล้วก็สำหรับรถถังที่มาจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็น IS 2 นะครับผม ซึ่งต่อจาก IS 1 นะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้อัปเกรดเป็นเรื่องของปืนนะครับจาก 85 เป็น 122 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าแรงมากนะครับ อาจจะ one shot kill ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ส่วนกระสุนที่ผมเอามาก็จะเป็น เจาะเกราะนะครับผมเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดจากข้างในนะครับ เจาะสูงสุดอยู่ที่ 205มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งผมจะเอาเป็นลูกระเบิด เอาไว้ใช้สำหรับยิงพวกไอ้ รถเบาอะหรือพวกรถต่อต้านอากาศยานนะครับ เพราะบางทีไอ้ลูกเนี้ยลูกแรกอะมันยิงแล้วมันทะลุผ่านไปเลยนะครับ มันไม่ระเบิดนะครับ ก็ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมเอามาทั้ง2ลูกนะครับ แล้วก็คุณอาจจะเคยเห็นนะครับเทคนิคที่ว่าเขาหัน เครื่องยนต์อะ วิ่งออกแล้วก็ถอยหลังเข้าเอานะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเทคนิคนะครับ มันทำให้เรามีโอกาสรอดเยอะขึ้นนะครับ เพราะแทนที่ว่า ถ้าเราเอาหน้าชนเนี่ย เพราะถ้าเขายิงทะลุเข้ามาตามพวกไอ้มุมเหลี่ยมๆที่มันตั้งอยู่เนี่ย เราอาจจะตายทั้งคันเลยก็ได้ครับ กลับกันนะครับ ถ้าเราเอาเครื่องยนต์เนี่ยหันเข้าไปนะครับ จุดที่เขายิงเข้ามามันจะระเบิดใส่ตรงแค่เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งทำให้คนมีโอกาสรอดค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของทริคที่ว่าถอยหลังนะครับ ถอยหลังเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พูดมาเยอะละ เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เกราะมันบาง มันทะลุ ได้อยู่ ระเบิดพอดี เล็งเข้าลำกล้องครับ ก็เลยระเบิด มีอีก เป็น M41 บอกเพื่อนโหลด อันนี้อันรีแพร์ ทางขวารถไถหนึ่งคัน โอ้ ข้างหน้าล่ะ M18 เข้าไปที่ลูกกระสุนพอดี ตาย ฝั่งนี้โนใช้ได้เลยล่ะ แต่เราโหลดลูกนานนะดิแหมยิงทีก็มีเวลาคิดเลยคราวนี้เอาอะไรต่อดีว่า วันนี้จะไปกินซุกี้หรือชาบูดีนะ หมูกระทะก็ดีเหมือนกัน โอเค งั้นค่อยเลือกละกัน ยิงก่อน <laughs> ไอ้เอ้ย เล่นประเภทนี้แม่งโคตรชิว ยิงแล้วคิด ยิงแล้วคิด แล้วผมเชื่อว่าทางขวาเนี่ยมี นี่ไง เข้าข้างล่างเลยละกัน รังกระสุนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม รอ วันนี้จะกินอะไรดีอ่ะ ตอนนี้ผมท้าว่าเป็นหมูกระทะใช่ไหม แต่ผมอยากไปกินหมูจุ่มว่ะ ผมอยากกินหมี่ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวริมทางนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ โจ๊กไหมไว้ค่อยแล้วกันนะเดี๋ยวยิ่งก่อน โหหัวแข็งยิงเข้าไหมน่ะลองดู เข้าอยู่เข้าอยู่ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย แล้วกูก็ต้องกลับมานั่งคิดอีกแกอะไรดีวะไข่เจียวไหม ไข่เจียวพอ วันเนี้ยกินอะไรหรูหราเยอะแยะมากมาย เฮ้ย เล่นคันนี้แล้วหิวเลยวะ ก็อยากจะไปนะ แต่ โอ้มันเคาะหัวกูวะ นี่อ่ะโทษฐานที่เคาะกูก็ตายไปซะ ไม่น่าเคาะหัวกูเลย เพราะเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะที่มองไปตรงเนี้ย ไม่เห็นจริงๆ เพิ่งมารู้ตอนที่มันเคาะหัวผมนี่แหละ เป้งไปทีนึงรู้เลย เสียงมันมีอีกแหละแต่เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะออกทางไหน หวยจะออกที่ใคร มักกะโรนี ปิ้วมับก็ให้ระเบิดตูมตามเลยทีเดียว มักกะโรนีถอยก่อน เล่นคันนี้แล้วแม่งหิว เช็คก่อนเช็คซ้ายเช็คซ้าย ด้านหน้าเราก็เคลียร์ไปค่อนข้างเยอะละ เย้ยเราเคลียร์แล้วเว้ย บ้านเขาก็เหมือนบ้านเราแหละจังหวะเนี้ย เอาละ ขับรถเล่นกัน เนี่ยมันอยู่แถวฝั่งเนี้ย <laughs> ปิงบอกปิงบอก จ้า กำลังไปจัดการให้จ้ะ แพนเซอร์โดนยิงจากทางด้านขวาจ้ะ มาช่วยแล้ว จะถึงนี่อีก5 วินาที 1 2 3 4แล้วก็5ไหนวะ นี่ไงโอ้หัวแข็งวะ แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ขอดูดน้ำแป๊บนึงนะ เอาเราถามเพื่อนเรานี่หว่าโดนใครยิงวะ ข้างหน้า จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอยิงไอ้นี่ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาซ่อมนะ ซ่อมเลย คิดว่าน่าจะเสร็จพอดี ปิ้วมับก็ให้ ถือว่ามุมสวย มาดูกันว่าเราจะปิดสกอร์ที่เท่าไหร่ ตอนนี้8แล้วครับผม อยากสัก10คันอ่ะ10คันน่าจะกำลังดีเลยนะ รบกวนเกิดอีก2คันครับ แล้วก็ให้ผมฆ่าซะ อีก2คันเท่านั้น แล้วก็จะปิดสกอร์ที่10ตัวสวยๆ แต่ว่า <laughs> น่าจะไม่ทันว่ะ ไอ้หลอดเวดี้มันจะหมดแล้วอ่ะ น่าจะได้แค่8 <laughs> น่าเสียดาย แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดครับ ค่อนข้างตึงดี เรียบร้อย จบสวยงามครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม